ผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่กล้ายิ้มให้กับความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้กับอุปสรรค ความแข็งแกร่งของจิตใจคือการหัวเราะให้อุปสรรค และยิ้มให้ความทุกข์ในชีวิต เรามักจะเผชิญหน้ากับความทุกข์และอุปสรรคที่เต็มไปหมด แต่ความแข็งแกร่งของจิตใจนั้นเกิดขึ้นเมื่อเรากล้ายิ้มให้ความทุกข์ และยอมรับมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา การมองเห็นความสุขในความทุกข์เป็นสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่ง ความสุขไม่ได้อยู่ในการหลีกเลี่ยงปัญหาหรืออุปสรรค แต่อยู่ในความสามารถในการหัวเราะและยิ้มให้อุปสรรค มันคือการเรียนรู้จากประสบการณ์เป็นการมองในมุมที่ให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นและเป็นการเรียนรู้จากความล้มเหลว ความแข็งแกร่งมาจากการยอมรับความทุกข์ และการก้าวผ่านมัน มันเกิดจากการรับผิดชอบต่อชีวิตของเราและการสร้างสรรค์ความสุขในทุกๆสถานการณ์ ดังนั้น ในแต่ละวันของชีวิตของเรา เราสามารถเลือกที่จะยิ้มให้ความทุกข์ และหัวเราะให้กับอุปสรรคและด้วยความแข็งแกร่งนี้ เราสามารถผ่านทุกๆอุปสรรคในชีวิตของเราด้วยความสุข และความมั่นคงใจ ความแข็งแกร่งและความสุขเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นในชีวิตเรา โดยไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงความทุกข์ หรืออุปสรรคในทุกสถานการณ์ เรามีโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตการมองเห็นความมุ่งมั่น และคุณค่าในทุกวันของชีวิต การยิ้มให้ความทุกข์และยิ้มให้อุปสรรคมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนแข็งแกร่ง และมีความสุข มันเป็นการรับมือกับความทุกข์อย่างมีความสุข และความมั่นคง อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้ในทุกครั้ง แต่เป็นสิ่งที่คุ้มค่าถ้าผ่านมันไปได้ มันเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์และเติบโตอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นขอให้เราทุกคนสร้างความแข็งแกร่งและความสุขในชีวิตของเรา โดยการยิ้มให้กับความทุกข์ และยิ้มให้อุปสรรค และพยายามเรียนรู้และพัฒนาในทุกๆวันของเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่